พี่ชายพีเคไม่หยุดแฉแชทสำคัญ ลั่นโยเกิร์ตไม่ย้ายออกจากบ้านสักที น้องชายโดนสูบ จากกรณีเรื่องราวของอดีตสามีภรรยาพิธีกรหนุ่มชื่อดัง พีเคปิยวัฒน์เข็มเพชร และโยเกิร์ตณัฐชาบุญประชุม ที่เซ็นใบหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมการเปิดวาร์ปนางแบบสาวชาวเวียดนาม jolie nguyen ที่ถูกชาวเน็ตโยงเป็นมือที่สามที่ทำความสัมพันธ์ของพีเคและโยเกิร์ตขาดสะบั้นแต่ต่อมาต้นสังกัดของนางแบบคนดังกล่าว ก็ได้ออกมาโต้ว่าเรื่องราวดังกล่าวไม่เป็นความจริง และสถานะนั้นเป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้น พี่ชายแท้ๆของพีเคอย่างหนุ่มชลทิศเข็มเพชร มาโพสต์แชทจากฝั่งพี่ชายทำนองว่าน้องชายของตนโดนสูบ ทางฝั่งโยเกิร์ตยังไม่ย้ายออกจากบ้านสักที สร้างความสงสัยให้ใครหลายๆคน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ